<laughs> ไม่มีอะไร ดูนาฬิกาก้มดูนาฬิกาว่า วันนี้ มันวันที่เท่าไหร่แล้วนะครับคือถึงตอนนี้นะครับ กลางเดือนสิงหาคม เหลือเวลาอีกแค่สองสัปดาห์ก็จะ พ้นนะครับเดือนสิงหาคม ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าตลาดลูกหนังครับของพรีเมียร์ลีก ก็จะปิดลงนะครับช่วงต้นเดือนกันยายน ปีนี้วันที่สามสิบสิงหา ไปตรงกับวันศุกร์นะครับก็ ตลาดจะปิดเนี่ยสามสิบเอ็ดมันดันไปตรงกับวันเสาร์ก็ น่าจะเลื่อนไป ปิดวันจันทร์ที่สอง กันยายน หลังศึกแดงเดือดเลย วันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนนี้ศึกแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่ ทราบกันดี พวกพี่ๆลิเวอร์พูล เป็นทีมเดียวของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับณปัจจุบันนะณตอนนี้ณนาทีนี้ ที่ยังไม่ได้ ตัวผู้เล่นใหม่ ยังไม่ได้เสียเงินซื้อผู้เล่นใหม่ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับใคร อย่างเป็นทางการ นะครับแล้วก็นอกจากจะเป็นเพียงทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้ซื้อใครอย่างเป็นทางการ เป็นทีมเดียวในห้าลีกใหญ่ยุโรปด้วย โอ้โห นะคือเป็นหนึ่งในห้าลีกใหญ่ยุโรปเลยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวเลยนะครับในหลายๆทีมของห้าลีกใหญ่ยุโรป ที่ยังไม่ได้ซื้อตัวผู้เล่นใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือโอ้โหถ้าตอนนี้ ใครไปดูเพจนะครับไปดูแฟนเพจของ พวกพี่ๆเขา นะครับไปดูอาการของ พวกพี่ๆเขาไปดูคอมมงคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย ก็จะเห็นแบบโอ้โห นะเห็น เห็นเห็นการ กระฟัดกระเฟียดฟาดงวงฟาดงาโมโหโกรธาโทโส นะครับหงุดหงิด งุนง่าน ดา นะครับอันนี้ ไม่ได้ใส่ร้ายอันนี้คือสิ่งที่เห็นคือด่าทำไมไม่ซื้อทำไมเดินเครื่องช้าทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างนี้ นะครับเรื่องของลิเวอร์พูลที่ยังไม่ได้ซื้อตัวผู้เล่นใหม่เนี่ยผมเคยพูดคร่าวๆไปแล้วครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ต้องขออนุญาตผู้พี่ๆนะฮะ เสนอมุมมองของตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันก็มีตอนนี้มันมีโอกาสมันเหลือแค่สองสัปดาห์มองโลกในแง่ดีเฮ้ยมันก็มีเวลาอีกตั้งสองสัปดาห์ แต่ถ้ามองโลกในแง่ร้ายเฮ้ยเหลือแค่สองสัปดาห์เอง มันจะทันหรือวะเพราะว่าเวลาซื้อตัวผู้เล่นเนี่ย มันก็มันก็ต้องอาศัยกระบวนการอาศัยขั้นตอนเนี่ยมีความซับซ้อนมีความวุ่นวายอยู่ มันอาจจะไม่พอแต่บางทีเนี่ย ซื้อตัวผู้เล่นวันเดียวก็เสร็จนะครับเห็นมาหลายทีแล้วนะเหมือนกันเวลาครูสั่งการบ้านช่วงปิดเทอมอ่ะ อ่าพวกเธอเอาการบ้านไปทำมีเวลาแม่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง ถามว่าแล้วพวกเธอทำการบ้านวันไหนก็กูผมผมนะ ก็ทำแม่งวันก่อนเปิดเทอมนั่นแหละก็เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวคอยดูช่วงสัปดาห์สุดท้ายช่วงนะฮะก่อน deadline ก่อนเส้นตาย เดี๋ยวคอยดูนะฮะ ฝุ่นตลบนะวิ่งกันฝุ่นตลบเลยคือสั่งงานเอาไว้แล้วเนี่ยไม่ได้ทำล่วงหน้าส่วนใหญ่จะมาทำเอาในช่วงวันสุดท้ายช่วงโค้งสุดท้าย ใกล้ๆเส้นตายอะไรแบบนั้นนะครับ ผมเคยพูดเรื่องของลิเวอร์ว่าทำไมเนี่ยพูดพูดเหตุผลว่าทำไมเนี่ยลิเวอร์พูลเขายัง เขายังดูแบบไม่ค่อยจะกระเฮี้ยนกระหือรือดูยังดูแบบ ยังดูแบบอืดอาด เชื่องช้าดูยืดยาดดูแบบยังไม่ยังไม่เดินเครื่องแบบเต็มสูบเรื่องของการตามล่าหาผู้เล่นใหม่นะครับอันดับแรกเลยนะ สิ่งที่ผมเห็นนะครับ คืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยอย่าลืมนะฮะทุกท่าน อาร์เนอร์สล็อตคือผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูล อาร์เนอร์สล็อตคือกุนซือคนใหม่ของหงแดงนะครับเพราะฉะนั้น ผู้เล่นชุดนี้ชุดปัจจุบัน ที่เจอกันครอปเนี่ยทิ้งมรดกเอาไว้ให้ คือผู้เล่นใหม่สำหรับอาร์เนอร์สล็อตทุกคน เขาเพิ่งย้ายมาจากเฟเยนูร์ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกทีมชุดปัจจุบันคือผู้เล่นใหม่สำหรับเขาทุกคนย้ำอีกครั้งว่าทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งแรกที่อาร์เนอร์สล็อตต้องทำก่อนคือทำความรู้จัก ว่าแต่ละคนเป็นยังไงนะครับรูปแบบการเล่นนะครับสไตล์การเล่นแบบไหนฟอร์มการเล่นเป็นยังไงนะครับจะเข้ากับระบบเข้ากับวิธีการเข้ากับปรัชญา ของตัวเองหรือเปล่า เราจะเห็นนะช่วงอุ่นเครื่องอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเน้นเลยนะฮะใช้ผู้เล่นทุกคน เพราะว่าเขาต้องทำความรู้จักใหม่หมดเลย นะเขาไม่เขาไม่แทบจะไม่ได้เห็นผู้เล่นลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปเพราะตัวเองก็มีงานทำ นะตัวเองก็ต้องคุมทีมเฟเยนูร์ดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เฮ้ยไอ้นี่เล่นยังไง นะครับคนนี้เล่นยังไงเฮ้ยไอ้เทรนต์อ่ะยกตัวอย่างเทรนต์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นแบ็คขวาที่คล็อปใช้ invert เข้ามาตรงกลางเขาไม่เคยรู้เขาอาจจะไม่รู้มาก่อนด้วยซ้ำว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นยังไงเขาก็ต้องมาทำความเข้าใจมาดูอ่ะพูดง่ายว่ามาเช็คของสังเกตได้นะครับ ไม่ใช่แค่ใช้ผู้เล่นทุกคน นะทำความรู้จักกับผู้เล่นใหม่ทุกคน ผู้เล่นที่ถูกปล่อยยืมนะครับเขาก็ต้องใช้ยกตัวอย่างเช่นแนทฟิลิปกองหลังอย่างแนทฟิลิปนะครับกองหลังดาวรุ่งอย่างเซฟแวนเดนเบิร์กนะครับ เรียกมาดูตัวก่อนมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างฟาบิโอคาวันโยเรียกมาดูตัวก่อนได้ไม่ได้มีจุดแข็งมีจุดอ่อนอย่างไรค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งและเท่านั้นไม่พอนะครับอย่าลืม ช่วง pre-season นะครับที่กำลังจะผ่านพ้นไปเนี่ย นักเตะหลายคนกลับมารายงานตัวกับสโมสรช้าเพราะว่าต้องไปรับใช้ประเทศชาติไปทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไปทำศึกโกปาอเมริกา นะนักเตะหลายคนของลิเวอร์พูลเนี่ยกว่าจะกลับมาให้อาร์เนอร์สล็อตเช็คของดูตัวเนี่ย เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองเมื่อไม่เมื่อเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาต้องใช้เวลาไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ทันรู้จักตัวผู้เล่นใหม่เลยยังไม่รู้จักลูกทีมใหม่เลยแต่จะต้องไปเอาต้องไปซื้อนักเตะใหม่มาเพราะฉะนั้นมันมีเหตุมีผลของมันอยู่นะครับอ่ะโอเค ลิเวอร์พูลเกือบจะได้ตัว มาตินซูบีเมนดี้อยู่รอมร่อ นะครับ ตอนแรกดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด นะ น่าจะย้ายมาแน่ๆสุดท้ายเนี่ยอยู่ดีๆนะฮะนักเตะที่พวกพี่ๆอุตส่าห์ตั้งชื่อให้ก่อนแล้วว่าซูบี้เนี่ย แม่งเกิดสำนึกรักบ้านเกิด ไม่ยอมย้ายไม่ยอมทิ้งเรอัลโซเซียดาดซะอย่างนั้น พอไม่ได้ตัวซูบีเมนดี้นะครับ ริชาร์ดฮิลนะผอ.ใช่ไหมท่านผอ.หรือคนที่ดูแลเรื่องนี้เรื่องซื้อตัวผู้เล่นเนี่ย ก็บอกว่าเฮ้ยตัวเองไม่มีแผนสองคือถ้า ถ้าวืดซูบีเมนดี้ไปก็ไม่มีแผนสองไม่มีแผน B นะครับไม่ได้เตรียมแผนสองเอาไว้ว่าเฮ้ยจะต้องดึงใครมาทดแทน ด่ากันอีก วิพากษ์วิจารณ์กันอีกตำหนิกันอีกเฮ้ยทำไม หลังบ้านลิเวอร์พูลชุดนี้แม่งทำงานแบบนี้ว่าไม่ได้มีแผนสอง ลองนึกดูดีๆนะฮะใช้หัวแม่ตีนไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน นะครับ ลองนึกดูดีๆลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการซูบีเมนดี้ ในมุมมองของผมนะฮะซูบีเมนดี้เนี่ยเหมาะกับลิเวอร์พูลมากเป็นผู้เล่นที่คุณภาพครับตูดนะครับเป็นตัวรับสมัยใหม่ ไม่ใช่วิ่งไล่บี้เตะทำลายเกมคู่แข่งแต่สามารถคุมจังหวะครองบอลพักบอล จ่ายบอลได้นึกออกไหมครับก็เอาง่ายๆก็เหมือนที่คุยกันว่าเหมือนกับ โรดรีของแมนซิตี้หรือคล้ายๆกับเซคิโอบุสเกตอดีตผู้เล่นของบาร์เซโลนา อะไรแบบนั้น พอไม่ได้มาตินซูบีเมนดี้ด่ากันไปก่อนด่าสโมสรกันไปก่อน ลืมไปหรือเปล่าครับอาร์เนอร์สล็อตเคยสัมภาษณ์ว่าผู้เล่นชุดปัจจุบันที่ตัวเองมีเนี่ย คุณภาพมาตรฐานมันสูงอยู่แล้วมันยากมันลงตัวอยู่แล้วมันเหมาะสมลงตัวอยู่แล้วมันยาก ที่จะไปดึงใครมาใหม่คือถ้าไปดึงมาใหม่แล้วเนี่ยมันไม่ดีกว่าของเดิม คุณภาพมันไม่ได้สูงกว่าตัวที่มีอยู่ ถามว่า จะดึงมาทำแมวน้ำอะไรก็ไม่จำเป็นต้องไปดึงมาทำแมวน้ำอะไรถ้ามันไม่ได้ดีกว่าที่ของเดิมที่มีอยู่ อาร์เนอร์สล็อตเคยพูดเรื่องนี้เอาไว้เองให้สัมภาษณ์เอาไว้เองนะครับว่าการซื้อตัวผู้เล่นใหม่ของลิเวอร์พูลนี่แม่งยาก เพราะของเดิมที่มีอยู่มาตรฐานมันสูงอยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้ของดีกว่าก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็พูดจุดนี้ไปพอไม่ได้มาตินซูบีเมนดี้ โดนกลด่าว่าไม่มีแผนสองผมถามกลับกัน ผมถามกลับไป อ้าวแล้วถ้าถ้าไม่ได้ซูบิเมนดี้ แล้วคุณจะไปเอาใครอะ ในตลาดอะ มานูเอลอูกาเต้โอเคราคาเท่ากันเลย ราคาเท่าซูบิเมนดี้เลยที่เป็นเป้าหมายของแมนยูนะตอนเนี้ย แต่ผมถามว่ามันมันมันเหมาะกับลิเวอร์พูลเหรอ ซูบิเมนดี้มันแนวหนึ่ง อูกาเต้ก็อีกแนวหนึ่งอูกาเต้นี่แนวบู๊ทำลายล้าง ลิเวอร์พูลไม่ได้ต้องการนักเตะสไตล์นี้นี่อย่าลืมนะฮะแมนยูกับลิเวอร์พูล ต่างสถานการณ์กันต่างสภาพต่างสถานะกัน ความจำเป็นไม่เหมือนกันแมนยูต้องการนะครับแต่ลิเวอร์พูลไม่ต้องการอะไรแบบนี้ แมนยูต้องการสไตล์หนึ่งลิเวอร์พูลต้องการสไตล์หนึ่งมันคนละทีม ผมถามว่าถ้าไม่ได้ซูบิเมนดี้ จะเอาเหรออูกาเต้ราคาเท่ากันน่ะ จะเอาเหรอซานเดอร์เบิร์กอะ ที่เคยเป็นเป้าหมายของตัวเองอะถามว่าสมมตินะสมมติไปเอาอูกาเต้มาจะไปแย่งตำแหน่งใครเหรอครับ เอาซานเดอร์เบิร์กมาซานเดอร์เบิร์เก้อะ จะไปแย่งตำแหน่งใครเหรอครับ เท่านั้นไม่พอนะฮะเราลองนึกย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ลิเวอร์พูลทำการปฏิวัติแดนกลางของตัวเองมารอบหนึ่งแล้วนะครับ เสียผู้เล่นตรงกลางไปเนี่ยโอ้โหแบบยกกระบี่เลย นะทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันทั้งฟาบินโย ทั้งเจมส์มิลเนอร์ทั้งนาบีเกอิต้า นะครับรวมถึงช่างเชื่อมอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลน พอเสียไปเยอะเนี่ยลิเวอร์พูลปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแดนกลางห้องเครื่องของตัวเอง ไปกระชากนักเตะใหม่ๆอ่ะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดมินิก โซโบ หรือโซบอสไล ใช่ไหมครับอยากจะได้ มอยเซสไกเซโดอยากจะได้โรเมโอราเวียอ่ะถูกเชลซีก็ตัดหน้าไปเขาให้เงินมากกว่า แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ไลอันกราเฟนแบกมา ลิเวอร์พูลก็ได้ไปได้ของดีราคาถูกอย่าง วาตารุเอนโดมานะครับ แล้วไหนจะมีฮาวิเอเลียต ไหนจะมีเคอร์ติสโจนอยู่แล้ว เราจะเห็นเจอร์เกนคล็อปอ่ะก็ใช้ แม็กอลิสเตอร์เป็นหมายเลขหกหรือแม้แต่ในช่วง pre-season อาร์เนอร์สล็อตก็พยายามใช้กราเฟนแบกมาทดลองเล่นหมายเลขหก พอไม่ได้ซูบีเมนดี้ผมถามว่าอ้าวแล้วมีใครที่มันทัดเทียมซูบีเมนดี้หรือใครที่แม่งดีกว่าซูบีเมนดี้ที่ลิเวอร์พูลจะซื้อได้คำตอบคือไม่มีแต่พวกคุณกลดา หน่วยเหนือกลดาริชาร์ดฮิวกลดาทีมว่าเฮ้ยแม่งทำงานกันส้นตีนทำงานกันอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมฮะอันนี้ผมคนนอก เลยอยากจะให้ให้มุมมองดูว่าเนี่ยในมุมมองของคนนอกในมุมมองของของแฟนบอลที่ไม่ใช่เด็กหงเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นเด็กผีอย่างเงี้ยมองลิเวอร์พูล ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนไม่เห็นจะต้องแบบดิ้นพล่านไม่เห็นจะต้องแบบกระฟัดกระเฟียดไม่เห็นจะต้องแบบฉุนเฉียวเหี้ยอะไรเลย ในมุมมองของผมนะฮะเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ได้ปรับปรุงเหี้ยอะไรเลยอะ แม่งถล่มแมนยูสามศูนย์น่ะอะ ใช่ไหมล่ะ เออ ก็มันพร้อมอยู่ทุกตำแหน่งอะโกก็พร้อมสองคนเอาอย่าลืมนะแบ็คขวา มี คอ คอเนอร์แบรดลีย์ช่วยให้เทรนต์เอเอเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนเนี่ยขยับเข้ามาเล่นกลางได้อีกคน แนวรับแนวรุก หลังกลางหน้า ผมมองว่ามันพร้อมอยู่แล้วมันครบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่านะครับ พวกพี่ๆบางคนบางท่านเนี่ย เห็นคู่แค้นแสนรักเห็นทีมอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย โอ้โห ช้อปปิ้งซื้อตัวผู้เล่นกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินนะฮะซื้อตัวกันอย่างเมามันเลย โดยเฉพาะทีมกูเนี่ยตอนนี้ล่อไปแล้วสี่อยากจะบอกเหลือเกินว่าใครก็ได้หยุดหน่อยหยุดพวกเขาหน่อยเฮียเกรงใจคนอื่นเขาบ้างอะนะ คือพวกพี่ๆเนี่ยอาจจะไปเห็นทีมอื่นๆ เฉพาะอย่างยิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหช้อปปิ้งกลิ้งเจ็ดสีกันสนุกสนาน และตัวเองยังไม่ได้ใครก็เลยเกิดอาการ ที่เรียกว่า วิตกจริต นะฮะ หรือภาษาบ้านๆอ่ะพูดตรงๆอย่าโกรธกันนะก็ พอเห็นแล้วตัวเองยังไม่ได้ใคร ก็เกิดอาการ ประสาทแดกนี่แหละนะคือประสาทแดกวิตกจริตโอ้ยอะไรวะเนี่ยเขาซื้อกันทำไมกูไม่ซื้อบ้างโดยลืมไปว่าจริงๆอ่ะ นะครับถ้ามันไม่ได้ของดีกว่าเดิม ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ ถ้าคุณภาพมันไม่ได้สูงกว่าเดิมจะเอามาทำแมวน้ำอะไร ชุดนี้ นะครับต่อให้ไม่ได้ใครเลยผมก็ยังมองว่า ลิเวอร์พูลนะฮะ ชุดเดิมๆเนี่ยแหละชุดที่ได้อันดับสามเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแหละ พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้ว ที่จะไล่ล่าความสำเร็จ ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับ <laughs> เชื่อผมเถอะ <laughs>